พี่ค่อยๆย่อดิ พี่ย่อลงไปดิ พี่ไม่ย่ออ่ะหนูลงไม่ได้อ่ะ
กายกรรม
กรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมใดที่ข้าพเจ้าก่อ
เจ้าก่อ
ขอโหสิกรรม
กรรม
ตามอาตมามา
พระอะไรเราตูดกินกางเกงอย่างนี้ บ้าปะเนี่ย
ใส่สีเขียว
ไม่ได้มาบวช
ไม่เห็นโหสมาขนาดนั้น
มาบวช
อะไรอะ
โหสมาขาดนั้น
นี่ไปตามหาพานทองแต่เจอผู้หญิงคนหนึ่งอะไล่ปั้มกระหม่อมฉันมา
ผู้หญิงคนไหน
เนี่ย
นี่กล่าวหาผู้หญิงมากเลย
ไปดูดิ
ไม่ได้กล่าวหาพูดเรื่องจริง
ผู้หญิงที่ไหนจะมาป้าผู้ชมผู้ชาย
ไปดูดิ
เนี่ยคนนี้แหละไม่เชื่อมึงลองเข้าไปเลย
ออกจะน่ารักออกจะสวย คุณครับคุณจะรังเกียจไหมครับ
รังเกียจอ้าว
อ้าว
เฮ้ย ก็
ไปไหน
เขาบอกรังเกียจแล้วอะ
เฮ้ยเราเป็นลูกผู้ชายเราต้องตื้อสิวะ
อุ้ยกูไม่เคยง้อผู้หญิงกูไม่แคร์หรอก
เฮ้ยใจเย็นน่ะเรารู้ว่านายหล่ออยู่แล้วไปง้อเขาหน่อยนะ
โอ้ ย ถ้าเป็นผู้ชายสักนิดแล้วกูจะก้มกราบตรงนั้นเลย
ผู้หญิงสิ
นี่เป็นผู้หญิงเฮ้ย
เราชอบผู้หญิง
นายไปดีกว่าหล่อๆอย่างนาย สวยๆนะเหมาะกันมากแมทกันด้วย ใครกินบัวลอย
แมทไปว่าอะไรวะ
ไปเข้าไปดูซิว่าสวยไหม
ดูหน้าเลย
ให้ไปหาพานที่เขาเรียกอ้าวไปดูหน้ายัง
เป็นไง ไปดูแล้ว
สวยไหม
ไม่กล้าเข้าใกล้
แสดงว่าสวยมากจนไม่กล้าเข้าใกล้เลย
สวยมากเลยเตรียมตัว
หึ
สวยมากเลยเราเลยเตรียมตัวไง
อ๋อ
อ้าว
อืม
เนี่ยเจอใครก็ชวนเอ้าไปหมดเลย
มันเป็นคำสร้อย
สวัสดีครับคุณผู้หญิง เออ คุณผู้หญิงมีธุระอะไรหรือเปล่าครับพอดีว่าผมเห็นวิ่งไล่ ผู้ชายสองคนนี้มา
ไม่มีอะไรเลยค่ะเห็นว่าพี่สองคนเขาคันก็เลยแค่อยากจะเกาให้แค่ เหรอ อยากจะเกาให้
เออ
เนี่ยสงสัยเจ้าพ่อไม่ชอบ ปิดไมค์ไง
สักครู่นะคะ
ตัดผมทรงอะไรอ่ะ จะสั้นก็ไม่สั้นจะยาวอุ้ยทรงเดียวกับไอ้นี่
คนละทรงพระเจ้าค่ะ
ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวประมาณ 5 ทุ่ม 59นะเดี๋ยวเรารวมตัวกันนะ
ทำตัวทำไมอ่ะ
ปล่อยพี่ชอนสู่กับธรรมชาติ
กลับสู่ธรรมชาติ
สู่
นี่กูไม่ใช่นางเงือกแล้วมึงไปปล่อยกูลงทะเล
มันไม่ได้หมายถึงนางเงือกมันหมายถึงเฮียทะเลเปล่า
เทียงทะเล
เออ
ใช่
เขาเรียกว่ามึงอะกำลังจะทำบาป
อืม
ถ้าแบบไง
พี่ชอนนะเขาสั่นน้ำจืด
สัตว์น้ำจืด
ไปปล่อยลงน้ำเค็มเดี๋ยวเขาก็ตายหรอก ออกมาแล้วเหรอครับ
มาแล้วค่ะ
คุณผู้หญิงครับถ้างั้น
เออ
รบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหม ครับหันหน้า ยัง ยังไม่ได้แตะเลย
ยังค่ะ ขอโทษค่ะ
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
เห็นหน้าเหรอคะได้สิคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ อ๋อ ผู้ชายคนนี้
สวยไหม
ถึงตัวเรา
สวยไม่เห็นหน้า
และเขาไม่คันเลย เราต้องดูให้แน่ใจอีกหน่อย ว่าเขาไม่คันแน่หรือเปล่าสักครู่นะคะ ดูให้แน่ใจก่อน
น้องไปเยี่ยวตรงอื่นนะ
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ได้ไปเยี่ยว
ถามมันก่อนเขาทำอะไร
ไม่ใช่ค่ะรอสักครู่นะคะ
ถ้ามีธุระก็หันหน้ามาเลยแต่งตัวอะไร
คุณอยากเห็นหน้าจริงๆใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะนับหนึ่ง นับสองนับ
ไปเลย
เฮ้ยตัวอะไร
จะไปไหน
ช่วยด้วย
จะไปไหน
อ๋อ